เอาหยังมากิ๋นแลงครับวันนี้ ได้ปลาหลิมน้อยมานี่ ว่าจะเอาแกงใส่หน่อส้มอีกอะ มาครับมาครับมาครับพี่น้องอาเอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ ผมจะมายะเมนู แกงหน่อส้มใส่ปลาหลิมครับผมหน่อส้มผมก็ต้มละไว้นี่ขนาดนักนะครับพี่น้องอาสองชั่วโมงแล้วกันนี่แก๊สปอหมดแล้วครับ <laughs> สงสัยได้ใจแก๊สปิกนิกครับแลงนี่หน่อส้มที่ผมใจวันนี้ก็เป็นหน่อส้มหีบหน่อส้มด้วนนะครับซับแจ่น้ำข้าวหมวกละไว้นี่สามคืนครับผมส้มกำลังดีครับวันนี้เลยเอามาแกงเนาะเครื่องแกงสูตรนี้อย่างมากินแรงพริกแดงพริกสดนะครับบ่ต้องใส่นักเมนูนี่มันแบบแป้พริกเนาะใส่นักมันจะเผ็ดครับหอมแดงหอมเตียมจักไคร้เหียน้อยปลาห้ากะปิผงปรุงรสชูรสแล้วก็เกลือนะครับถ้าไผ่มักขมิ้นเอาขมิ้นมาใส่ตัวนะครับแต่ว่าของผมมันเป็นนอส้มหีบนอส้มดวนผมมาใส่นะครับอันนี้เนาะเครื่องแกงเมนูนี่ก็บ่ต้องตำเลือกครับตำหยาบๆปอพริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปก่อนครับอะตุ๊ดแก๊สจะไหวก็หานี่แต้วน้ำล้างครกลงไปตัวครับระหว่างรอน้ำแกงเดือดก็เอาปลาหลิมมาซอยไว้เนาะซอยน้อยซอยใหญ่ก็ตามคนมากครับบ่รอดครับปอกกำนันสงสัยได้ไปใจแก๊สปิกนิกแต่ละครับอืมไฟเบาอย่างหิ่งห้อยเนาะเปลี่ยนมาใจแก๊สปิกนิกน้ำแกงก็เดือดอย่างสุดยอดแล้วครับปลาหลิมที่ซอยไว้ใส่ลงไปเลยใส่ปลาลงไปแล้วก็บ่ต้องก้นนะฮะแกงต่อสักกำแกงปลาบ่ต้องแกงเมื่อเนาะเดี๋ยวเราปรุงรสแล้วก็ใส่ผักกันเลยครับชิมรสให้ถูกอกถูกใจนะฮะต้นหอมผักชีนะครับต้นหอมหอมป้อมซอยหยาบๆตามสไตล์ครับผมใส่ลงไปทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับใบกอมก่อเนาะใส่ไปตัวครับหอมคือสุดยอดเนอะใส่หนักๆใส่หลายๆเลยครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับผม ตักจิ้มกันได้เลยครับนี่ อื้อหือ พี่น้องนะครับผม หอมขนาด หอมใบมะกอกเนาะ สุดยอดครับผม มาครับ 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 พี่น้องอามาจิ้ม แกงหน่อส้มใส่ปลาหลิมสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ อืม แซ่บ เหมาะ อืม กลมกล่อม หอมหน่อส้มขนาดครับ อืม อืม ปลาหลิมครับ อืม อืม กับพริกแดงด้วยครับผม เหมาะคือ อืม ฮ้อน หัวปลาครับผม แกงมันนี่เนาะ อืม อืม ฮ้อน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  ร้อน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  อืม หวานจวกครับ หวานจวก เน็ตแต้ๆครับพี่น้องนะ แกงหน่อส้มใส่ปลาหลิมกับพริกแดงตัวนี้คือ อืม อืม ลองไปเนี้ย เอาไปทำ เอาไปทานกันได้นะครับ หน่อส้มหีบ ซับไว้สักสองสามคืนเนาะ มาแกงใส่ปลาหลิม ใหม่ๆนะฮะ หวานจวก อ่า เหมาะ